สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน การแกะลายเช็คเกอร์นะครับ ก่อนอื่นเราก็ขัดละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็วาดแบบนะครับ วาดแบบทรงตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ทำแบบอองศานะครับสำหรับผมผมจะใช้อยู่ที่สามสิบองศานะครับ ตรงยอดแหลมนี้นะครับสามสิบองศา คือส่วนนี้เราจะวาดยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าช่องในที่เราขีดข้าวหลามตัดเนี่ย มันต้องเป็น องศานะครับ มันถึงจะขึ้นข้าวหลามตัดนะครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะตีเส้นนะครับ ตีเส้นองศาไว้ แล้วก็ ใช้มีดเว้นช่องไฟก่อนนะครับ เดินสองข้างก่อนนะครับ แล้วก็เว้นสี่ช่องนะครับ ใช้มีดเล็ก เว้นสี่ช่องแล้วก็ เก็บงานด้วยมีดเดี่ยวนะครับ มีดเดี่ยวแล้วก็เราค่อยมาเก็บขอบทีหลังนะครับ ตัวส่วนที่มันเกินไป ถ้าแกะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ช่องไฟ เว้นสี่ช่องไฟเว้นสี่นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปข้าวหลามตัดรอบนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ เวลามองมันจะเด่นกว่ากันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นมีด มีดคู่นะครับ หนึ่งจุดห้า มิล ก็เดินตามร่องนะครับร่ององศาที่เราทำไว้ สำหรับมือใหม่ก็ต้องค่อยๆเข็นนะครับ ไม่งั้นมันจะปิ้นขอบนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ มันจะเละ สำหรับผมก็แกะ จนชำนาญแล้วนะครับ ก็ค่อยๆแทงไปนะครับ อย่าให้มันปิ้นนะครับ ถ้ามันปิ้นแล้วมันจะไม่สวยนะครับ สี่ช่องนะครับ ครับผมแล้วก็เป็นมีดเว้นช่องไฟ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้มีดเดี่ยวนะครับ มีดเดี่ยวนะครับ มีดเดี่ยวฟันเดี่ยวนะครับ เข็นอีกรอบนึงนะครับ ทั้งใหม่ทั้งหมดนะครับ ใหม่ทั้งหมด เพื่อให้มันขึ้นขอบข้าวหลามตัดนะครับ ด้านข้างด้วยนะครับ มันจะมองแล้วมันจะสวยงามกว่านะครับ มันจะทำให้ช่องห่างนะครับ แล้วมันจะมองทำให้มองรู้เรื่องนะครับ อันนี้ผมก็จะมาสอนคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่อยาก แกะเองนะครับมีดก็สามารถทำขึ้นเองได้นะครับแต่ว่า มันจะ เป็นเส้นตรงเกินไปนะครับต้องสั่งซื้อเอานะครับ มันจะไม่ขึ้นขอบนะครับ มองแล้วงานมันจะไม่เด่นนะครับ เขียนใหม่ทั้งหมดนะครับใช้มีดเดี่ยว เวลาเราทำสีมันก็จะทำง่ายขึ้นนะครับ แกะพวกนี้ต้องใจเย็นๆนะครับใช้เวลาพอสมควรครับ นี่นะครับ ต้องใช้ ความประณีตนะครับ ความชำนาญนะครับพอสมควร ครับผมก็ถือว่าคล่องนะครับแกะแกะมาเป็นร้อยๆตัวนะครับ น่าจะเกินร้อยนะครับ ตัวหนึ่งก็ใช้เวลานานนะครับ ข้างหนึ่งก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับถ้าช่วงผมหัดแกะแรกๆนี่ข้างหนึ่งชั่วโมงหนึ่งยังไม่เสร็จเลยครับ ถ้าเรามีเอ่อ ทำแท่นจับพานท้ายมันก็จะแกะง่ายครับ มันจะตาลายนิดๆครับ ไข่จุย ส่วนขอบที่มันเกินเราก็เอากระดาษทรายเก็บที่หลังนะครับ แกะชิ้นงานที่ยังไม่ลงเงามันจะแกะง่ายกว่ากันนะครับ แกะชิ้นงานที่ลงเงาแล้วมันจะยากนะครับเพราะว่ามัน เราเข็นไปบางทีมันเลยขอบนะ พวกนี้ต้องมีองศาของเขานะมันจะแกะมั่วไม่ได้นะครับ มีสามสิบสี่สิบนะครับที่นิยมใช้กัน สามสิบองศาสี่สิบองศาครับ นี่ครับ พอเราใช้มีดเดี่ยวมันก็จะเด่นขึ้นมานะครับ ขึ้นขอบเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนที่เกินก็ กระดาษทรายเก็บเอานะครับ ตรงนี้ต้องเป็นองศาของเขานะครับมันถึงจะขึ้นขอบนะครับ มันจะขึ้นยอดแหลมนะครับ เวลาเราจับแล้วมันจะ ไม่ลื่นมือครับ มาถ้าชนิดไม้ที่เราแกะแข็งมันก็จะแกะยากหน่อยครับ ไม้ประดู่นี่ก็ถือว่าแข็งนะครับ แต่ถ้าไม้อ่อนเกินไปมันก็ แกะยากเหมือนกันครับเพราะว่าเนื้อมันยุ่ยนะครับบางทีขอบที่เราแกะแล้วมันแตก ถ้าแกะเสร็จแล้วมันก็จะเออ เนี่ยครับประมาณนี้สองข้าง นะครับตัวนี้ผมก็เหลือเก็บงานขอบนะครับ จะทำให้ปืนดูเด่นขึ้นนะครับ อย่างมีเทคนิคนะครับ ที่กระโจมมือนะครับก็จะแกะประมาณนี้ ก็ต้องวาดองศาให้ได้ก่อนนะครับถึงจะแกะได้นะครับตัวนี้เป็นไม้มะลินะครับ ไม้เนื้อแข็งครับตัวนี้ก็จะใช้เวลาแกะเยอะ ครับ เทียบกับประดู่นะครับ จับแล้วมันจะไม่ลื่นนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ มาบอกวิธี แกะที่กระโจมมือนะครับวิธีวาดนะครับ แกะที่กระโจมมือนี่ก็อาจจะยากกว่าแกะที่คอปืนนี่เป็นสองเท่านะครับ เพราะว่ามันจะโค้งครับมันโค้งเวลาเราแทงมีดมันชอบปิ้นนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับในการแกะ โอเคครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ